นี่คือนาฬิกา Tissot T-Race นะครับ MotoGP สองพันยี่สิบห้า โดยเขาเปิดออกมา สอง รุ่นนะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นท็อปก็คือจะเป็นตัว auto ครับ auto ก็คือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ถ่านนะ เดี๋ยวผมพาดูครับรายละเอียดมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ จะให้เห็นภายในเรือนเนี่ยจะเป็นดีไซน์เปลือยโชว์กลไกนะครับอ่ากลไก mechanic ของตัวระบบนาฬิกา ส่วนทางด้านหลังนะครับ เดี๋ยวอ่ะอาจจะขออนุญาตพาดูนิดนึงนะ เพราะเป็นไฮไลท์เลย ก็คือด้านหลังครับก็จะเป็นแบบเปลือยเช่นเดียวกัน และจุดที่สังเกตก็คือเขาจะได้แรงบันดาลใจจากรถมอเตอร์ไซค์นะ อย่างทางด้านล่างเนี่ยครับก็จะเป็นตัวลักษณะของชุดล้อชุดล้ออลลอยของมอเตอร์ไซค์นะ บริเวณกรอบหน้าปัดเนี่ยครับมันก็จะเป็นตัวจานเบรกนั่นเองนะอ่ะโดยรอบเนี่ยก็จะเป็นจานเบรกนะครับที่มีรูระบายความร้อนนะครับแล้วก็พวกเม็ดมะยมมันเนี่ยก็คือแบบเป็นปุ่มอะไรต่างๆ รวมไปถึงสายนะครับที่เป็นสายยางตรงเนี้ยก็จะเป็นการแกะลวดลายที่เป็นการจำลองลายดอกยางของรถมอเตอร์ไซค์ด้วยฮะอ่ะอันนี้นะต้องบอกว่า เป็นรุ่นท็อป Tissot T-Race สองพันยี่สิบห้า MotoGP รุ่น Autograph ครับค่าตัวเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย นะ แล้วก็ความ limited ของเขามีเพียงแค่ สองพันยี่สิบห้า เรือนก็คือปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ มีจำนวนจำกัดตามปีเลย อ่ะ อันนี้ก็คือเรือนแรกนะครับที่เป็นรุ่นท็อป นอกจากนั้นนะ อีกไฮไลท์หนึ่งก็คือว่ากล่องนาฬิกาของเขาครับ เห็นไหมฮะ จะเป็นรูปทรงหมวกกันน็อกนะ แล้วปีนี้บอกเลยว่าสวยมากๆ จะเป็นลักษณะของคล้ายๆแบบลาย Kevlar นะครับ แล้วก็มีโลโก้ MotoGP อยู่ ซึ่งรุ่นท็อปเนี่ยจะเป็นลาย Kevlar แบบสีน้ำเงินแบบนี้ครับโหเรียกว่าคือให้ลุคหมวกกันน็อกแบบทรง racing เลย อ่า เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่นท็อป Autograph ส่วนรุ่นนี้นะครับก็คือ Tissot T-Race MotoGP สองพันยี่สิบห้า เหมือนกัน แต่เป็น quad นะก็คือเป็นรุ่นแบบใส่ถ่านที่เป็นตัวเริ่มต้นครับ แน่นอนว่ายังได้แรงบันดาลใจนะมาจากรถมอเตอร์ไซค์เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวพาให้ดูในส่วนของตัวกรอบหน้าปัดก็เป็น จานเบรกเช่นเดียวกันนะครับ เม็ดมะยมก็มาจากพวกปุ่มรายละเอียดปุ่มกดต่างๆครับ สายยางอ่ะก็มีการแกะลายนะฮะเป็นร่องดอกยางของมอเตอร์ไซค์และตัวนี้เนี่ยคือมันจะไม่ใช่เปลือยให้เห็นกลไกนะครับ ในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ MotoGP แต่ว่าอันนี้จะเป็นโลโก้แบบเดิมนะครับ ที่ยังไม่ใช่เป็นโลโก้ใหม่ของ สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะ limited อยู่ที่ แปดพัน เรือนนะครับ แปดพัน เรือนทั่วโลกนะ ต้องบอกก่อนว่าตัวนั้น สองพันยี่สิบห้า ตามปีเลย แล้วตัวเนี้ย แปดพัน แต่การที่เขาได้โควต้าเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีไม่เยอะนะครับจำนวนจำกัด ซึ่งตัวเริ่มตัวนี้นะครับ ค่าตัวจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันแปดร้อย ฮะสำหรับกล่องนะครับของตัวควอดนะฮะจะเป็นคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เลย เป็นรูปทรงหมวกกันน็อก racing แล้วก็ลาย Kevlar ของเขานะครับ จะเป็นผิว Kevlar สีแดง นี่แบบนี้ครับ สวยงามมากๆเลยทีเดียว และสำหรับลูกค้า Tissot นะครับที่ซื้อนาฬิกานะมูลค่าตั้งแต่ หมื่น บาทขึ้นไปเนี่ยคุณจะได้รับ สอง สิทธิ์ในการเล่นเกม Crack the Code นะครับถ้าเกิดกดรหัสได้ถูกตามคำใบ้เนี่ยก็จะได้รับนาฬิกาเรือนนี้ไปเลย ถ้าเกิดใครที่ซื้อมูลค่าเกิน สองหมื่น ขึ้นไปนะครับก็จะได้ สาม สิทธิ์ในการเล่น Crack the Code นี้ ปิดท้ายครับไฮไลท์เลยก็คือการที่ลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อ Tissot T-Race MotoGP สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ ยี่สิบ ท่านแรกไม่ว่าจะเป็นตัวควอดหรือว่าตัวออโต้เนี่ยจะได้รับสิทธิ์ในการ Meet and Greet นะครับน้องก้องจะมาแบบแจกลายเซ็นให้เลยนะ หลังจบวันอาทิตย์นะครับ ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งนะ ต้องบอกก่อนว่าสำหรับ ยี่สิบ ท่านแรกเท่านั้นใครสนใจก็รีบกันได้เลย